มีไหมครับ ปั๊มคลัตช์บน
จริงๆจริงๆถ้าเกิดมีคนพูดอะไรก็ ทำอะไรกับผมไม่ต้องรื้อ
คือมันไม่มีให้รื้อเพราะมันมีทั่วเลยเพราะ มีระบุ
หลังจากที่มีการเข้าตรวจค้นค่ะทางเจ้าหน้าที่สามารถยึดของกลางได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองเชื้อเพลิงของรถยนต์ปลอมไส้กรองน้ำมันหล่อลื่นไส้กรองอากาศปลอมหัวเทียนสายพานและอะไหล่ชิ้นส่วนปลอมอื่นๆรวมแล้วกว่า16รายการจำนวนถึง 1,032 ชิ้นโดยหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่มีการลงพื้นที่ตรวจค้นร้านค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่ของถนนพหลโยธินเขตสายไหมกรุงเทพสืบเนื่องจากมีผู้ลักลอบจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ที่ปลอมเครื่องหมายการค้าให้กับประชาชนผ่านทางช่องทางออนไลน์โดยพบว่านายปอเป็นเจ้าของสินค้าของกลางและเป็นผู้ดูแลสถานที่ซึ่งจากการตรวจค้นของกลางเป็นอะไหล่รถยนต์ปลอมหลายรายการซุกซ่อนอยู่เป็นจำนวนมากโดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้มีการจำหน่ายผ่านทางช่องทางออนไลน์ให้กับประชาชน โดยทางเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อหาและควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนของปอส.เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและขยายผลต่อ อย่างไรก็ตามฝากถึงประชาชนให้เพิ่มความระมัดระวังในการเลือกซื้อสินค้าอะไหล่รถควรซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้และมั่นใจว่าเป็นของแท้ โดยวิธีการสังเกตผลิตภัณฑ์ของแท้จะต้องมีสลากภาษาไทยระบุสถานที่ผลิตวันเดือนปีที่ผลิตและผู้จัดจำหน่ายหากเป็นอะไหล่รถยนต์ปลอมนั้นจะไม่ได้มีการผลิตตามมาตรฐานความปลอดภัยและคุณภาพในอุตสาหกรรมนอกเหนือจากนี้ยังมีโอกาสก่อให้เกิดอันตรายเป็นอย่างมากหากนำไปใช้รวมถึงอาจเกิดอันตรายถึงชีวิตและทรัพย์สินของท่านด้วย